รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
เงี้ย
ตะโกนเมื่อกี้สำเนียงมันไม่เกี่ยวกับจิ้มจุ่มเลย
เนี่ยเจี๊ยบ
อะไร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 
จะจิ้มจุ่มนี่ไง
ไหนไหนไหน กลับกลับเลย
ใจเย็นๆใจเย็น
กลับ นี่อะไรคุณ
การขายไงคะเรียกลูกค้าให้มาสนใจไงคะ
สนใจอะไรตรงไหนแล้วมาเดินตบหัวลูกค้าเป๊ะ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 ฟังนะครับ
อะไร
ผมต้องการให้พริตตี้ของผมเนี่ยไปยืนโชว์ทางด้านหน้ารถยิ้มแล้วก็สวยแค่นั้นเอง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
เอางั้นคุณก็เอาคนใบ้ไปก็หมดเรื่อง
ไม่ใช่
พูดนี้กลับเลย
เขาพูดมีเหตุผลนะแกนะไม่เข้าใจเองนี่เขาไม่ได้มาขายกางเกงยีนนะจะได้ไปยืนแหกปากอย่างนั้น
เหรอ
จริงๆแล้วพริตตี้ที่ถูกต้องแล้วเราต้องดูดีหน้าตาเราต้องสวยอยู่ตลอดเวลาเพื่อเป็นจุดสนใจของลูกค้า
ผมเน้นความสวย
อย่างนั้นถ้าเน้นความสวยมาหาฉันเลยค่ะ
เป็นไงความสวยต้องเขาก็เลย
เขาเนี่ยแหละความสวย
นี่ไงความสวย
หน้ายังก็พังผืดหมาเนี่ยหน้าคุณยังไปหลุมเป็นบ่อเลย
ก็นี่คือตัวอย่างถ้าเป็นแบบฉันเนี่ยไม่ได้
อ้าวไม่ได้แล้วคุณจะมาสอนเด็กผมไง
แต่จะสอนน้องให้เขาสวยคนไหนเขาจะมาเป็นตัวอย่างให้ดู
ในฐานะที่หนูเนี่ยสวยและดูดีหนูขอ
ขอแต่งก่อน
ขอให้เพื่อนออกไปแต่งก่อน ไปสิ
ไม่กู
ฮะ
ฮะ
ไม่กู
อะไรนะ
ทำไมต้องเป็นกู
อ้าวโอ้ยแกไม่สวยแต่งหน้าไม่เป็นไปแต่งสิฉันแต่งเป็น
ไอ้นี่มามุกเดียวกับจิ้มจุ่มมาแก พูดไม่รู้เรื่อง
คุณสับสนนะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วหนูทำไมปล่อยให้สิวเคลอะอย่างนี้ล่ะนี่แสดงว่าหนูเนี่ยพอสิวขึ้นปุ๊บหนูบีบเลยใช่ไหมมันก็อักเสบมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
รูเต็มเลยนี่
ใช่
นี่เป็นอะไรเป็นสิวเหรอ
สิวค่ะ
วายเข้าใจผิดคิดว่าโดนทุเรียนตีหน้า
เรียนการแต่งหน้าที่คุณ
คนเราต้องมีจิตใจดีแต่งหน้าไม่ยากเพราะเราเป็นพริตตี้ในสิ่งสำคัญเวลากับการแต่งหน้าของเรามันต้อง balance กันด้วย
ถูกต้อง
เพราะเราเป็นพริตตี้ไม่สามารถที่จะเอาช่างไปเติมหน้าแต่งตาเราได้ตลอดเวลาเราต้องแต่งเองเราต้องใช้อุปกรณ์ที่มันว่องไวทันต่อเวลาแต่งหน้าครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน ยี่สิบวินาที
โอ้โห
ต้องทำเวลาแบบนั้นนี่เดี๋ยวเอาเอาเครื่องมือมาก่อนนะคะ
ใจเย็นนะคะ
นี่ใครเก็บเครื่องมือจะไม่หมดเลยเนี่ย
ฮะ
มาแล้วค่ะ
อะไรอะถุงดำขยะชัด
บ้าเหรออันนี้เป็นเครื่องแต่งหน้าเอามาจากปารีส
ๆปารีสอะไรอ่ะ
อันนี้ไปไปหลอกไงถ้าเกิดเราใส่กระเป๋าดีเดี๋ยวคนขโมย
ใช่ใช่ใช่
เอาไปรวมแล้วกองขยะแล้วไม่มีใครเห็น
บอกเขาด้วยเวลาเรานอนเราก็นอนในถุงเนี่ย
อันดับแรกเราต้องใช้แป้งพับ นี่
อะไรกันเนี่ย
นี่แป้งพับ
ยี่ห้ออะไรครับ
อันนี้แป้งพับ ยี่ห้อเฟียส
เขามีแต่เพียส
อันนี้เฟียสคู่แข่งของเพียส
อ๋อ
นี่อันดับแรกเราต้องเปิดฝา อ่าและอย่าฝาอย่าทิ้งเอาฝาใส่ซองแล้วไปชิงโชค
โอ้
โอเคนะคะทีนี้เวลาเราแต่งหน้าเราต้องว่องไวเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทาเดี๋ยวตัวหลับตา สวยยังคะ
วิครูดวงใจ
อะไรจ๊ะ
อย่างนี้หน้ามันก็ลอยสิคะทำยังไงล่ะคะ
อ๋อไม่มีปัญหาเป่าออก
เป่าก็ยังไม่ค่อยออก
ค่ะตายแล้วเป่าก็ยังไม่ค่อยออกค่ะถ้าอย่างนั้น เราต้องฉาบค่ะ
โอ้ใส่เกียมด้วย
โอเคต่อไปสิ่งที่ผู้หญิงก็ควรเติมมากที่สุดคือปากกับคิ้ว อันดับแรกเติมคิ้วก่อน
ดี อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย แต่แล้วแต่แล้วใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเข้ามา ไอตัวพันนี้ยังเคยจับเดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามานะอันตราย
ระวังนะเธอ
เอาเอาเอาถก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  เรียบร้อย ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
โธ่ ลูกแม่
อ้าว
นี่อีหมาจะเกิดชิงหมาเกิด มึงไปฆ่ามันทำไมมันมาทำอะไรให้มึง ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คุณให้ผมมาดูละครอะไรของคุณ นี่อะไรเดี๋ยวนี่เขาเรียกอะไร
อันนี้คือ ดินสอเขียนคิ้วค่ะ
โอ้โห แค่ดินสอเขียนคิ้วนี่กูกูนึกว่ากูดูลำยองอยู่นะ ทำไมต้องโศกเศร้าเสียใจด้วยมันอะไรล่ะคุณ
มาเล่นค่ะน้องเชิญนั่งค่ะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วน้องคงเคยใช้แบบว่า หมดแล้วเหลาหมดแล้วเหลา
ใช่ค่ะ
มันไม่ทันต่อเหตุการณ์เวลาน้องอยู่ในเวลาทำงานมันรีบด่วนต้องใช้รุ่นนี้รุ่นใหม่เป็นหลอดลามิเนต นี่มันนิ่มเห็นไหม
โอ้นิ่มจริงด้วยอ่ะ
แต่ทีนี้ มันจะใช้ได้ธรรมดาหนูเขียนไม่เกินเจ็ดวันหมดแต่อันนี้ใช้ได้เจ็ดชั่วโคตร
โอ้โห นานอ่ะ
แต่วิธีการใช้สำคัญมากฝาเนี่ยมันมีฝาปิดเห็นไหมแต่ฝาเนี่ยเป็นเกลียว
ใช่
หนูต้องบิดออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกลียวต้องใช้บิด
อ๋อแล้วถ้าบิดไม่ออกล่ะคะ
ดึงได้เลย
จะจะบิดทำไม
แล้วสรุปต้องบิดหรือดึงคะ
อ๋อบิดก็ได้ดึงก็ได้แล้วแต่มึงค่ะ โอเคแต่การเขียนบางคนเนี่ยเรารีบเนี่ยมันมัวจะ โอ้มันช้า
เออใช่
มีวิธีใหม่
ทำยังไงคะครู
เราสร้างบล็อกขึ้นมาค่ะ
โอ้โห
อะไรอะครู
อ้าวเราทำบล็อกขึ้นมา
มันเหมือนถ้วยน้ำชา
คนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
เหมือนกันอะ
ปุ๊บเราบล็อกเข้าไปที่เบ้าตาแล้วก็เขียนคิ้ว เราจะตีให้โค้งขนาดไหนก็ได้ นี่
โอ้โหนี่แค่ข้างเดียวนะคะ
เห็นไหมคะ
ข้างเดียว
แค่ข้างเดียว
อีกข้างนึงคะ
ข้างหนึ่งปั๊บ แวบ แวบ นี่ เป็นไงคะแล้วผู้หญิงส่วนมากอยากสวยก็ต้องมีไฝเสน่ห์เราเป็นเป็นพิตตี้ต้องพูดเก่ง
ใช่ค่ะ
ไฝเรามีข้างปากเลยนี่อยู่ตรงนี้เลยไฝ แล้วไม่ใช่ไฝธรรมดาไฝเราต้องมีหางลูกออส
มีหางลูกออส
มีหางลูกออส
จะได้มีเสน่ห์เหรอคะ
ถูกต้องเอาอย่างนั้นเราต้องช่วยกันแต่งหน้าน้องเขา
ได้ค่ะ
อ่ะคุณครูเราจะช่วยกันแต่งนะคะเดี๋ยวดูความสวยของน้อง ไม่มีใครสวยเกินมาหนูอีกแล้ว หนูพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ในเมื่อหนูพร้อมแล้วทุกอย่างพบกับความสวยความงามอันดับหนึ่งของเอเชีย
นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมให้เด็กของผมเนี่ยแต่งหน้าเป็นเป็นพริตตี้ นี่อะไรเทศกาลผีตาโขนเหรอ นี่บ้าหรือเปล่าพวกเราเสียเวลามากแล้วกลับใช่มึงก็ไม่ต้องกลับอยู่นี่
กลับไปด้วย
กลับกลับกลัว
ตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลูกค้าหนีหมดเลยอ่ะ
เอ๊ะสถาบันของเราเป็นอะไรอ่ะ ใครมาก็ไปใครมาก็ไป
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอแต่งหน้าเขาเละซะขนาดนั้น ซ้อมให้มือฉมังหน่อย
อ๋อ
จะได้คล่องมือแต่งหน้าฉันนี่
ได้งั้นเอาคิ้วก่อนเลย
คิ้วแบบคิ้วถาวรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะครับ
ความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็จะมีเด้อ
ขึ้นเหนือร่องใต้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอให้ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนอื่นผมขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่งาน ก่อนบ่ายมอเตอร์โชว์ครั้งที่สาม ปี สองพันสิบสี่ ขอต้อนรับน้องๆพิตตี้แล้วก็ผีตาโขนด้วยนะครับ
พริตตี้เหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่เป็นพิตตี้
ครับ
และทำไมต้องแต่งหน้าแบบนี้ล่ะครับ
ดึงดูดลูกค้าไงครับ
อ๋อดึงดูดลูกค้า
ฉีกไปด้านความแปลก
ก็แล้วแต่ต่างฝ่ายต่างจะดึงดูดลูกค้าในรูปแบบไหน
ครับ
นะฮะมีความสวยมีความงามแตกต่างกันออกไป
ครับ
นะครับและที่สำคัญในวันนี้มีแค่สองบริษัทเท่านั้นเพื่อมาทำการแข่งกันขายรถที่ผมได้ว่าจ้างเอาไว้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของบริษัทของคุณกรกนกหรือว่าจะฝั่งของคุณสมหมายนี่คือกติกาสำคัญบริษัทไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ ยืนห่างๆผมนิดนึงข้าวเหนียวติดนะฮะ บริษัทไหนก็แล้วแต่ต้องทำยอดขายให้ได้ห้าสิบคันขึ้นไป ถึงจะเป็นผู้ชนะในวันนี้แต่ถ้าใครทำยอดต่ำลงไปกว่านี้ผมบอกได้เลยว่า ตบเรียงตัวและยึดบริษัทด้วย
โอ้โห
เข้าใจไหมครับ
ครับผม
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
วินาทีข้างหน้า
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะเปิดงานในครั้งนี้แต่ก่อนที่จะเปิดงานผมขอให้เลขาส่วนตัวของผมขับร้องเพื่อให้งานนี้มีความสนุกสนานรื่นเริงสักเพลงได้ไหมครับ
ครับ ครับ ชาตบมือครับทุกคน
ตบมือครับ นี่คือคุณเอกราชหนองงูเห่า
อ๋อ
จะมาขับกล่อมให้ท่านได้มีความสุขกันทางด้านเสียงเพลง
ใช่ครับ
เชิญครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา
แม่สโนน้อย เลือนงามอย่าหาว่าพี่ลวนลาม ไปเลยน้ำตาลก้นแก
เอ๊ะ นี่ตกลงจะเอาเพลงไหนเนี่ยคุณเอกราช
มั่วป่ะ
ครับผม
ฮะจะเอาสโหนน้อยเรือนงามหรือจะเอาน้ำตาลก้นแก้วก็ว่าไป ชอบร้องมั่วไปหมดอายเขาเนี่ยงานใหญ่นะเนี่ย
หลงเศร้าครับหลงเศร้า
อะไร
หลงเสียง
โอ้โห เสียงอย่างกับปอยฝ้ายมาลัยพร งั้นจัดเพลงที่เราร้องบ่อยๆสิครับ
ครับผม
ชาตรีศรีชน จัดครับ
สมสารทรมานมานานหลายปี ขาดคนเมตตาปราณีโถคุณพี่ขอยี่สิบบาท
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยงานออกใหญ่โตเลยเนี่ยมีแต่เศรษฐีทั้งนั้นมาเดินขอตังค์ได้ยังไงอะ อายเขาร้องดีๆอย่าให้เสีย
สมสารทรมานมานานหลายป
จัดหลายๆเพลงติดๆกันเลยนะ
ี ขาดคนเมตตาปราณีโถน้องพี่มานานแสนนาน
เพลงแรก เออ
ผมขอสมัคร
เพลงที่สองแล้วครับ
ผู้รักภักดีจนตายขอยอมเป็นทาสที่กายแม่สาวผักไข่อายุทยา
เพลงอะไรครับ
รู้ใจแท้เจ้า
สี่
ขอเงินกินเหล้ายี่สิบ
เหล้ายี่สิบว้า นี่จะวนมาขอเงินไปกินเหล้าอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โห นี่จะลงแดงขนาดนี้เลยเหรอคุณต้องกินเหล้าเหรอ
ลองกินครับ
ถ้าไม่กินล่ะฮะ
ลองว่าได้ครับ
โอ้ ไม่กินร้องไม่ได้แล้วถ้ากินเยอะ
ๆร้องไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ้าว
มันก็อยากกิน
จะกินทำไมอ่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
เอาละครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วผมเปิดงานแล้วเพราะฉะนั้นเชิญทั้งสองบริษัทขายรถอย่างมีความสุขได้เลยครับแต่ก่อนอื่นนั้นพวกผมสองคนต้องขอลาก่อนแล้วกัน นะครับอ่ะคุณเอกราชครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลาแขกด้วยบทเพลงเพลงนี้
ครับผม
เชิญครับ
แล้วบัดนี้พ่อแม่เอ๋ย พวกกับผมสิขอลากันไปก่อน ลากันตอนนี้เห็นหน้าจังว่ามาอันพวกกันซาเดอลาวันดีสีสว่างท่านสัทธาลูกหายตอมต้มข้าวพร้อมแต่ของหวานเอายิ้ว อาฮันนี่ฟังเสียงยาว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 คอนเสียงส่งไปอันละสุดนะสักแน่เนื้ออะไรมันไล่เดียวได้เดียวมาต่อไปเลยเลยละต่อได้เติมมาเลยเลยละลองได้เติมมาเลยเลยละลองไหลไหลไหวไหลผ่อนยันแฟนเดินนางเดิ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 น
ขอให้มีความสุขสนุกสนานครับ
ใครมีความสุข
ผม
ผมเห็นว่าคุณสองคนมีความสุขกันอยู่สองคน
ขอให้ทั้งสองขายรถอย่างมีความสุขสนุกสนาน
ครับผม
ส่วนผมกับคุณเอกราชจะไปสนุกสนานกันต่อที่ร้านลาบเป็ด
เอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วคุณกับฉันต้องมาจับฉลากว่าใครจะได้ขายอะไร ฉันให้เกียรติคุณก่อนก็แล้วกัน ฉันจับก่อน
ได้ขายรถอะไรครับ
มอเตอร์ไซค์
รถยนต์
ไอ้ขายมอเตอร์ไซค์
หยอกหยอกนี่ไม่ต้องไปโหไปอะไรเขาสภาพพริตตี้ตลาดนัด ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับเตรียมตัวคอยชมครับรถราคาสิบล้าน เย้
ขอโทษครับไม่ทราบว่าคุณเอารถกล่องเต็กมาขายเหรอครับ
ใช่ขายคุณไงเดี๋ยวผมจะเผาไปให้พ่อคุณไง
เนี่ยเหรอรถไฮโซ คันละเป็นสิบล้านโทษนะนี่รถหรือซี่โครงไก่ฮะ
ปากดีนี่ตบปากแตกเลย
อย่าก็มานะครับ
เออ
ห้ามเลยเขตของใครของมันถึงมันจะเป็นซากรถแต่ฉันก็จะขายให้ได้ฉันจะเอาชนะเธอให้ได้
ก็ลองดูโอ้ใครขายได้ก่อน
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ อีกสักครู่งานมอเตอร์โชว์ของเราไฟกำลังจะไหม้ครับ
ไฟไหม้ไม่ได้บ้าคนกำลังจะเข้า
ประกาศผิดครับอีกสักครู่ประตูในงานของเรากำลังจะเปิดให้คนเข้าณบัดดล สี่ สาม สอง หนึ่งประตูเปิดได้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอุ้ย
สวัสดีค่ะคุณพี่
เชิญทางนี้ดี
กว่านะคะ
พี่ขา
มาดูรถใหม่ๆทางนี้ดีกว่าค่ะ
พี่ขามาทางนี้ดีกว่าค่ะ
พี่คะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่า อะไรนักหนาเนี่ย เนี่ยผมบอกตรงๆนะที่ผมมาวันนี้ผมต้องการจะมาซื้อรถห้าสิบคัน
คุณนะช้าล็อกไปแล้ว
เธอทางนี้เลยค่ะ รถคันนี้เป็นรถที่เข้าถึงธรรมชาติจริงๆเพราะเป็นรถเปิดประทุน
ใช่ค่ะเฮียขาเปิดประตูนะคะพอลมพัดเข้ามารู้สึกหน้าเย็นวาบเย็นวาบค่ะเฮียขาและทีนี้นะคะถ้าหากว่ารู้สึกว่าหนาวหน่อยนะคะก็ขับรถไปตากแดดนะคะรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นค่ะเฮีย
นี่เสียขายังไม่หมดนะคะถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนเนี่ยเสียก็จะรู้สึกว่ามีสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ และที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเสียเนี่ยตกลงซื้อวันนี้นะคะเราจะแถมหนังสือสวดมนต์และหนังสือตายแล้วไปไหนให้เสียกับไปอ่านที่บ้านฟรีๆเลยค่ะ
บ้าเลยเหรอใครจะเอาหนังสือสวดมนต์บ้าบออย่าเลยโอ้
เสียฟังก่อนนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะครับ
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ล็อกมาเลย
รถคันนั้นซื้อไปนะขับได้สามรอบแล้วขึ้นเมนเผาเลยครับ
ทางนู้นนะคะเป็นรถยนต์แต่ว่าไม่น่าสนใจเลยค่ะคุณพี่ค่ะเชิญทางบูธนี้ดีกว่าค่ะนี่ค่ะคือรถเครื่องรุ่นใหม่ค่ะ เป็นรถ
นี่นี่นักสตาร์ทอันนี้กรุงเทพไม่ใช่ชลบุรีบ้านมึงนี่เขาเรียกมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถเครื่องอีบ้า
ก็แถวชลบุรีมอเตอร์ไซค์เรียกรถเครื่องอะค่ะขนาดแถวชลบุรี banana boat ยังไม่เรียก banana boat เลยค่ะ
เรียกอะไร
กล้วยซิ่ง เอาเอาน้ำปรับใหม่นะคะคุณพี่คะทางบูธของเราตอนนี้นะคะบอกตรงๆเลยค่ะว่ามีโปรโมเตอร์พิเศษมากเลย
โปรโมชั่น
แต่ถ้าซื้อวันนี้นะคะเราแถมของชำรุดให้ด้วย
เร็วขนาดนี้กลับบ้านดีกว่า
คุณลีคะลูกค้าก็ไม่ใช่โจร
เดี๋ยวก็แก๊กก็แก๊ก
เอาอย่างนี้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคุณสมบัติคันนี้ดีกว่า
สรพงษ์ได้ไหมไม่เอาสมบัติอะ
เดี๋ยวฟังคุณสมบัติดีๆจากพริตตี้กุ๊กกิ๊กคนนี้นะคะอ่า
เส้นดีๆนะ
โอ๊ตอันอีนะอุ้ยหนูเอาเวอาอิบอันเองนะอะเอียงอังเอ็นเอ็น เวลาเอียงเอกนะอะอูเอียงอังเอียนเอียน เวอาอีเออีเอเอียงอังอีโออีโอ เอลอาอีอนอานะอะเอียงอังเอ็งเอ็ง
โอ้ยไอเอลอับอ้านอีหัว ไอไอเอล
เอางี้ถ้างี้ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะคนนี้ดีกว่าค่ะเอาใจลูกค้าเก่งที่สุดเลยค่ะ
พี่คะบอกไว้เลยค่ะร้อนก็เปิดแอร์อยากได้คน take care ต้องเปิดใจค่ะ